ก็สวัสดีนะครับผม ตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการ ไอ เค เค Channel นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเกม League of Legends นะ หลายคนก็เล่นเกมนี้กันอยู่แล้วล่ะนะผมรู้ ก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องง่ายๆนะครับ อ่า ถ้าเราเก็บเวลเนี่ย ตอนแรกมาเราจะเวลหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ก็คือตันเวลสามสิบนะฮะปกติ ก็เก็บเวลเนี่ย ผมมีอย่างหนึ่งที่ทุกคนสงสัยกันนะครับ Mastery จัดยังไงดีตัวนู้นจัดยังไงอะไรยังไงนะฮะของผมผมไม่ได้จัดเป็นตัวหรอก ผมจัดเน้นเป็นอ่าเป็นเลนนะครับผม ซึ่งอ่าผมจะพาไปดูนะครับว่าผมจัดไว้ยังไงเผื่อใครอยากรู้นะครับว่าจะจัดแบบไหนดีอะไรยังไงดีนะครับ ก็มาดูกันนะครับผม มาดูกันที่อ่าอันแรกเลยนะครับ ผมจะไล่มาตั้งแต่ top แล้วก็ไป jungle นะฮะ ไป mid ไป เอ ดี แล้วค่อยไป sup นะครับ ก็หน้า rune เนี่ยสูงสุดได้ ยี่สิบ หน้านะครับ ซึ่งผมจัดไว้พอดีเลย ยี่สิบ หน้านะ ก็อยากจัดมากกว่านี้แหละ แต่เขาให้ได้แค่นี้นะ ก็มาดูที่ top damage top damage เนี่ย ผมจะที่เน้นไปที่ skill ก่อนนะ อ่า บางตัวก็ใช้ skill ใช่ไหมถ้าถ้าคนไหนไม่ได้ใช้ skill เนี่ย ก็เน้นไปที่โจมตีเร็วก็น่าจะดีนะครับ เอาไว้แบบเวลาไล่นะฮะ ก็มีเพิ่มเลือดนะฮะ สร้างความเสียหายมากขึ้นเมื่อศัตรูเลือดลดเหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มีดูดเลือดนะครับ เอาไว้ดูดเลือดเวลาเราอยู่ข้างบนใช่ไหมเราอยู่คนเดียวมันก็ต้องมีเพิ่มเลือดกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับ ก็มาถึงตัวนี้ก็คือเน้นไปที่ส่วนใหญ่ top ผมไม่รู้นะทุกคนเล่นยังไง ผมเล่นออกแนวผสมคีนะ ผสมคีก็อันนี้คือเวลาตีคีเนี่ยมันจะดูดเลือดเพิ่มนะ เห็นเพื่อนผมพูดมานะ แต่ในนี้มันไม่ได้เขียนว่าตีคีแล้วเลือดเพิ่มนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ถ้าใครรู้ก็ช่วยอธิบายให้ผมฟังด้วยนะครับ <coughs> ต่อไปครับ top tank นะฮะ top tank ผมจะนี่เน้นไปที่แทงถึกๆเลย แทงสุดๆเลยนะฮะ ก็จะมีโบนัสเกาะโบนัสต้านเวทนะครับผม ก็ลด damage เพิ่มพลังชีวิตนะฮะรีพลังชีวิต เพิ่มเกราะเพิ่มต้านเวทนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คืออ่าเอาไว้ดูดเลือดนะเผื่อ เผื่อแบบเราอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีบ้างใช่ไหมดูดเลือดเราก็ต่ออีกฝ่ายทุกๆสี่วิอย่างเงี้ยเลือดเราก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มนะครับผม ก็อันนี้ก็คือเมื่อสังหารเนี่ยจะได้รีเลือดรี mana เผื่อแบบป่ามา gank แล้วทั้งป่าเราป่ามันมาอย่างเงี้ยเราได้ kill ปุ๊บเราเลือดจะหมด อันนี้มันก็รีขึ้นมาหน่อยหนึ่งบางทีเราอาจจะรอดได้นะครับผม ก็ไปดูกันที่ top magic นะฮะ top magic เนี่ยอ่าอาจจะมีคนเล่นน้อยนะ ถ้าเอาเป็นแบบตัว top เลยนะ ไม่ได้เอาแบบตัวอื่นมาเล่นอะไรอย่างงี้นะ ก็จะมีโชกัดนะที่ผมเล่นนะ ก็อย่างหรือไม่ก็มอติไคเซอร์นะ เล่นได้เหมือนกันนะครับผม ใครลองเล่นดูก็ได้นะ โหดอยู่เหมือนกัน ก็เน้นไปที่ skill นะครับ เพราะตัว magic ใช้ skill อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เพิ่ม magic เพิ่มพลังโจมตีนะครับ อันนี้ก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามจำนวนแชมเปี้ยนที่เราฆ่าไปนะครับผม ก็ อันนี้จะเกาะเวทนะครับ ใช้เป็นปกติ อันนี้คือเวลาใช้ skill เนี่ย จะสร้างความเสียหายของคุณนะฮะ เพิ่มขึ้นเป็นพลังเวทเหมือนซ้อนขึ้นมานะครับผม อ่าเป็น แปดและบวกกับเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีของคุณนะฮะ แล้วก็พลังเวทของคุณนะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ก็คืออ่า Top Magic Top Magic ก็คือ ทำไมถึงเอานี้มา เพราะว่าอ่าเราไม่ค่อยเน้นตี หรือหรือ skill เนี่ยเรามีอันนี้อยู่แล้วนะ มันก็เพิ่มมาหน่อยหนึ่งละ อันนี้ก็คือเอาไว้แบบเรา warp กลับบ้านอะเวลาเราวิ่งไป gank หรือวิ่งไปเลนกลับเลนเพื่อที่จะไปกันป้อมอย่างเงี้ย มันจะได้ช่วยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเผื่อ กันป้อมได้อะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งสามเปอร์เซ็นต์นะครับผม ต่อไปนะครับ เรามาถึงเลนของป่านะครับผม เลนของป่านั้นจะมีเป็นปกติอยู่แล้วครับ ก็คืออสร้างความเสียหายกับ minion เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม buff อันนี้คือปกติของผมนะ แล้วก็ จะเน้นไปทาง damage เหมือนคล้ายๆกันครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราโจมตีเซนแชมเปี้ยนเนี่ย เราจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผม ซ้อนทับได้ทั้งหมด แปด ครั้งนะครับผม ก็เหมาะสำหรับป่าด้วยนะครับ <coughs> เจาะเกาะอะไรปกติครับ ต่อไป เป็น jungle magic อย่างเช่น เฟสนะครับ หรือเอเวอรีนนะ ผมเรียกอย่างนี้นะ ก็ถ้าใครเรียกยังไงหรืออ่านยังไงกันแน่ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ ผมอ่านอย่างนี้นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษมากนะครับผม ก็เน้นไปที่ใช้ skill ก่อนนะครับ อย่างแรกใช้ skill เพิ่มขึ้นนะครับผม เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังเวทนะครับ แล้วก็แชมเปี้ยนที่สังหารนะครับ เหมือนทั่วๆไปนะครับผม ก็อันนี้ก็คือ อ่าสังหารแล้วก็ฟื้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นโบนัสเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะและเจาะเกราะเวทเพิ่มขึ้นสามนะครับ แต่ที่เห็นบวก ศูนย์จุดสาม เนี่ยต่อเลเวลก็คือยิ่งเราเวลเยอะเนี่ย เราก็ยิ่งเจาะเกราะมากขึ้นนะครับ ก็ผมจะเน้นไปที่ Thunderlord นะ เพราะ magic ส่วนใหญ่เป็นป่าเนี่ยก็จะใช้ skill เยอะๆ เพื่อที่จะ burst ให้ตายไวๆใช่ไหมครับ ก็นะครับ ต่อไป <coughs> jungle แบบ full tank นะครับ ก็คือเป็น jungle แต่แทงสุดๆ ไม่มี damage อย่างเช่นแรมมัสนะครับ ก็คือแรมมัส แต่สมมุติเป็นแรมมัส ถามว่า เอ๊ะทำไมเล่นป่าทำไมต้องเอา item นี้มาด้วยล่ะ ในเมื่อ อ่าเราเล่นป่าเราก็เป็นตัว kill นี่ทำไมต้องช่วยอ่าช่วยเพื่อนให้เพื่อนตีแรงขึ้น ก็คือเวลาเราเล่นแท้งเนี่ย อย่างเช่นแรมมัสใช่ไหมครับ เราก็ต้องวิ่งเข้าไปรับตีน ถูกไหม เราจะวิ่งเข้าไปกลางวงปุ๊บ เราเราใช้ skill เนี่ย หรือทำการโจมตีเนี่ย มันจะทำให้อีกฝ่ายเนี่ยติดสถานะนี้ แล้วเพื่อนโจมตีคือโจมตีแรงขึ้น ก็คือ เหมือนว่าโอกาสที่เราจะตายจากการที่เราไปแท้งเนี่ย คือมันจะน้อยลงนะ สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คิดง่ายๆ ว่าเราตาย โอกาสที่เราจะไม่ตาย สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมานะ อ่าคิดอย่างนี้เราอย่าไปคิดว่าเอ้ยทำไมเพื่อนตีแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เราไม่เห็นได้อะไรเลยเราคิดง่ายๆครับเรามีโอกาสรอด สามเปอร์เซ็นต์ คิดอย่างนี้ดีกว่านะ ก็อันนี้ก็คือใช้ skill แรงขึ้นนะ ก็ผมก็คิดว่าตัวแท้งคงไม่ต้องอ่าตีเร็วอะไรมากนะก็เลยใช้อันนี้แทนนะ อันนี้ก็ปกติครับ ส่วนทางนี้ก็คือเพิ่มเกราะเพิ่มอะไรนะครับมาจนถึงอันนี้ก็คือลดความเสียหายนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ หกเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเพื่อนร่วมทีมที่ใกล้ที่สุดนะครับจะมาอยู่ที่ตัวเราแทนนะครับผมก็ ไว้ใช้กับ sup tank ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูทีหลังนะครับผม ก็อันนี้ ก็ถือว่าผ่านไปก่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรเนาะ ต่อไปนะครับเป็นกึ่งแท้งนะ <coughs> ถามว่า ทำไมกึ่งแท้งถึงเอา Thunderlord ทำไมไม่เลือกเป็นทางนี้ล่ะ เพราะว่ากึ่งแท้งเนี่ย คือ เรา Thunderlord มาว่า ส่วนใหญ่เล่น damage tank อะหลังเกมยังไงเราก็ต้องแท้งถูกไหมครับผมก็เลยจัดตรงนี้เป็นแท้งหน่อยนะเป็นแท้งสังเกตดูจะเป็นแท้ง แล้วก็ตรงนี้ก็แค่เราก็จะมีแค่เจาะเกาะแล้วก็พลังชีวิตอีกฝ่ายเหลือต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราตีแรงขึ้น แล้วก็ Thunderlord ถามว่า Thunderlord ทำไมถึงเอามาใช้ ถ้าหากว่าเราเล่น tank อ่า damage เนี่ย เมื่อเราโจมตีเนี่ย อ่า Thunderlord ผ่านเนี่ยเลือดมันจะลดเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็จะใช้คู่กับตัวนี้ได้นะฮะถ้าหากว่าลดลงถึงน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ยิ่งมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆด้วยก็จะยิ่งดีนะเพราะว่าเราแทงได้ด้วยนะยืนแทงให้เพื่อนนะคอยขัด skill ได้ ต่อไปนะครับ เป็น Jungle Magic นะ อันนี้ก็คือ Jungle Magic Tank ก็เป็นสายแทงที่ผสม Magic แต่จะไม่เหมือนกับ tank damage สังเกตดูครับผมอัพแค่นิดเดียว ตรงนี้ผมอัพแค่นิดเดียว คือสาย magic เนี่ยถ้าเวทไม่แรงก็เหมือนไร้ค่าถูกป่ะครับเหมือนเอาพวก เอ่อมัติไคเซอร์ไปออกแต่แท้งอย่างเดียวแต่ skill ไม่มีประโยชน์เลย skill แทบจะทำอะไรไม่ได้เลย นะเพราะว่า skill ไม่แรงทุบก็ไม่แรงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเน้นไปทางพลังเวทนะครับซ้อมพลังเวทนะครับ แล้วก็มีของป่าสองชิ้นนะครับอันนี้ก็เป็นแท้งนะฮะก็ออกเราก็ไปเน้นแท้งในเกมเอาเช่นออกของแท้งสักสองชิ้นหรือหนึ่งชิ้นนะครับเราก็ไปออกของเวทตามปกตินะฮะต่อไปครับไปดูที่เลน mid กันบ้างดีกว่านะอันนี้คือ mid damage mid damage เนี่ยก็จะเหมือนปกติครับผมจัดไว้อย่างเงี้ยแต่เราจะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาคือ Assassin Assassin เนี่ยสร้างความเสียหาย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้เรานะครับก็คือเวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยเรา burst อีกฝ่ายโจมตีอีกฝ่ายก็จะทำ damage นะครับ เป็นเพิ่มขึ้นก็ดีมากนะอันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับที่ว่าวิ่งกันเลนหรือวิ่ง gank นะครับผม เอาไว้ใช้ก็ดีมากนะฮะ ส่วน Thunderlord ถามว่าทำไมเล่น damage เอา Thunderlord มา Thunderlord เนี่ยเราอยู่กลางเนี่ยผมรู้ว่าทุกคนจะต้องมีแบบ หยั่งเชิงกันใช่ไหม skill ลอง skill อะไรอย่างงี้ว่าแรงเท่าไหร่แต่ถ้ามี Thunderlord เนี่ยมันจะช่วยได้และจะทำให้อีกฝ่ายระแวงว่า Thunderlord ของอีกฝ่ายจะ cooldown เสร็จเมื่อไหร่ นะผมไม่มีใครมานั่งนับถึงสามสิบวิหรอกนะ นะ ก็อาจจะมีเออ <laughs> อ่ะต่อไป ก็คือ damage คินะ damage คิก็จะคล้ายๆกันกับ top damage นะก็คือเน้นไปที่ตัวนี้ อ่าเมื่อตีคิเราก็จะดูดเลือดนะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเหมือนกันนะครับเปลี่ยนแตกต่างกันนิดนึงเห็นไหมครับนิดเดียว นะครับผมต่อไปเป็น Mid Magic นะ Mid Magic คนส่วนใหญ่เล่นก็คือ เราจะเน้นไปที่ skill นะ เพิ่มพลังเวทแต่ผมเอานี้มาด้วยถามว่าเอามาทำไม มันดูดเลือดอ่าจากที่เราโจมตีธรรมดาแล้วเวทแวมไพร์เนี่ยคือเวลาเราใช้ skill เวทเนี่ยมันจะดูดเลือดมาด้วยนะ ก็คือมันช่วยได้อะ ช่วยได้ถึงจะ มันก็ช่วยรีเลือดของเรานะเวลาเราอยู่ใน gank ในเลนนะ ก็มาที่ตัวนี้ก็คือเพิ่ม damage อ่าเวทซ้อนนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น Mid Magic Burst Burst ของผมเนี่ยก็คือสายตอดสายใช้ skill นะเผื่อบางคนไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ก็รู้กันแหละ ก็อย่างเช่น ถ้าเป็นตัว mid ก็มันจะมีเอสเรียวอย่างเงี้ยเลอบ้องอย่างเงี้ยเน้น skill ไวๆนะ combo combo ก็ได้ burst ก็ได้นะครับผม ก็ รี mana หน่อยหนึ่งเพราะว่าตัวพวกนี้จะใช้ mana เยอะนะ เวลาเรา combo skill ใช่ไหมเผื่อเราแบบ เออมันไม่ได้อ่ะเนาะ แล้วก็ Thunderlord Thunderlord เนี่ยก็คือเอาไว้ใช้แบบพอเรา burst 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 ปุ๊บสามทีปุ๊บผ่าอย่างเงี้ยปึ้งเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ไปดูกันต่อนะฮะส่วนใหญ่อันนี้ก็ปกติครับมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ จะมีต่างกันนิดหน่อยนะแต่ละแต่ละอันที่ผมจัดไว้ ต่อไปก็คืออ่ามาถึงสาย เอ ดี ซี ละ อันนี้คือสาย เอ ดี ซี คิจะไม่ต่างกับอ่าอันนี้เท่าไหร่นะครับผมอ่า damage คิเท่าไหร่ ก็เน้นคล้ายๆกันเลยนะ เผลอๆอาจจะคล้ายกันด้วย นิดนึงนะครับผม ไปดูที่ เอ ดี ซี Speed นะ ถามว่า เอ ดี ซี Speed เอ๊ะต่างกันนิดเดียวเองไม่เห็นเปลี่ยนอะไรเลย ตรงนี้ครับ เมื่อเราโจมตีเนี่ยมันซ้อนทับได้แปดอันถูกไหมครับเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะตามจำนวนที่เราเก็บสะสมได้นะขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวเราด้วยซึ่งถ้าเรายิ่งตีเร็วนะมันก็จะเพิ่มแบบ ยังไงอะเพิ่มมาแปดอย่างเงี้ยเราก็จะตีแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับผมยิ่งใช้กับจิงอย่างเงี้ยก็ดีนะเพราะว่าพอเราตีตี skill ปกติของจิงอะ skill หนึ่งอะ มันจะตีเร็วใช่ไหมครับแล้วเราก็เปลี่ยนบาซูก้ายิงอย่างเงี้ยมันจะได้ คือ combo กับอันนี้มันจะแรงมากนะครับผมก็เพิ่ม damage ขึ้นมา ต่อไปนะครับไปดู เอ ดี ซี Burst คือ เอ ดี ซี สายใช้ skill อย่างเช่นเอ่อ ใช้ skill burst อย่างเช่นจินนะ หรือว่าลูเซียนก็ได้ผมผมเน้นลูเซียนสาย burst อยู่แล้ว นะ ก็เราก็จะมาใช้เป็นตัวเจาะเกราะแทนนะ เจาะเกราะกับ Thunderlord นะครับผม ก็จะแตกต่างกับ เอ ดี ซี Damage นิดนึง ก็คือเปลี่ยนจากสองอันนี้ว่าเป็นสองอันนี้นะครับผม ต่อไปไปดู sup tank นะฮะ มาถึงตาของ sup บ้าง <coughs> สิ่งจำเป็นที่ผมว่าตัว sup ที่ต้องมีก็คืออันนี้นะครับผม คือเพิ่มเพิ่มทองเนี่ย เป็นปกติของทุกคนครับ เราเล่น sup เราจะไม่ last creep ถูกไหมครับ หรือใคร last อันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> คือผมเล่นเนี่ยผมปล่อย creep ให้ เอ ดี ซี อย่างเดียวนะ ผมก็จะเอานี้ไว้เพิ่มทองนะครับ ก็เอาไว้เผื่อออกของนะ เพราะใครว่า sup ไม่ออกของ sup ก็ไม่เกิด ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ เอ ดี ซี บางคนก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ว่า creep กองหนึ่งเนี่ย sup เนี่ยจะ last สัก สามตัวเนี่ยจะเป็นอะไรไปนะ creep กองหนึ่งอย่างน้อยก็ให้ sup สักหน่อยก็ยังดี sup ก็ต้องออกของเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่า เอ ดี ซี ต้องออกให้เกิดอยู่คนเดียว ถ้า sup ไม่เกิด เอ ดี ซี ตาย sup ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเหมือนกันครับ ก็นะ อันนี้ก็คือ อ่าตะกี้ที่ผมพูดก็คือ โดยภาพรวมนะที่ผมเห็นนะ ส่วนใหญ่จะว่ากันอะไรอย่างนี้ก็คือตัวสองตัวไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อันนี้ก็คือ sup tank แน่นอนว่าเราแทงแน่นอน เราก็จะเอาลดความเสียหายนะครับผม มาใช้กับตัวเราแทน แล้วก็ยิ่งเป็น sup เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของความเสียหายที่เพื่อนร่วมทีมได้รับเนี่ย มาอยู่ที่ตัวเราเนี่ย ก็คือถ้าเป็นในเลนยังไม่ถึง gank นะ ก็จะเป็น เอ ดี ซี เนี่ยพอ เอ ดี ซี ได้รับ damage อย่างเงี้ย ก็คือช่วย เอ ดี ซี ให้รอดตาย แต่เราก็ตายแทนอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ไปดูกันที่ sup magic เอ้ย ขอโทษครับ sup เอ่อเป็น sup damage นะครับผม sup damage ผมก็เอาอันนี้มาเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือช่วยให้เพื่อนตีแรงขึ้น หรือว่าทำให้เรารอดมีโอกาสรอด สามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ ก็ sup magic ตัว sup เอ้ย sup damage ตัว sup เนี่ย ที่ผมไม่เอาตีเร็วมา เพราะส่วนใหญ่ sup damage อะเราจะเข้าไปสู้เขาไม่ได้หรอก เพราะ เอ ดี จะต่อถูกไหมครับ เราก็จะเอาแบบเออคอย skill ต่อ skill ต่ออะไรอย่างนี้ก็จะดีกว่านะ ส่วนอันนี้ก็ปกติครับ เอาไว้วิ่งมาเลนหรือวิ่งไปช่วยคนอื่นอะไรอย่างนี้นะ <coughs> มาที่ตัวนี้ครับของใหม่นะครับของใหม่ เมื่อสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุดของแชมเปี้ยนนะครับภายในเวลา สองจุดห้า วิเนี่ย จะช่วยให้ได้รับความความเร็วเคลื่อนที่นะครับเพิ่มเพิ่มขึ้นก็คือ สมมุติว่าเราสร้างความเสียหายปุ๊บ แล้วพลังชีวิตสูงสุดของเขาลดลงมาเหลือต่ำกว่า ไอเราเราสร้างความเสียหาย ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเขา เราก็จะวิ่งไวขึ้นก็คือเวลาเรา ไล่อะ ไล่เขาอะไรอย่างนี้อ๋อเพื่อนผมชวนมานะฮะเดี๋ยวปิดไปก่อน ก็ เอ่อ ต่อไปครับต่อไป ก็อันนี้นะครับเป็น sup heal นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมไม่ตอบละตอบแค่นี้แหละ ก็ sup heal นะครับผม สาย sup heal เนี่ย ถามว่า sup heal มีตัวอะไรบ้าง ผมพูดได้เลยว่าเยอะแยะมากมายครับ อ่าโซลกะ นามิอย่างนี้โซโซน่าอย่างนี้นะครับผม ก็เราจะเอาตัวนี้มานะครับก็คือเพิ่ม cooldown ของเรานะครับ เพิ่มเพิ่มขึ้นห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ต้นเกมเนี่ยได้รับมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเราจะมีอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เหมือนได้ cooldown ฟรี ห้า ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนต้นเกมอ่ะ อันนี้นี่ ถามว่า sup heal ผมเอานี้มาใช้ทำไมถึงต้องเลือกอันนี้ก็คือการ heal เนี่ยสร้างโล่ และการสร้างโล่ด้วยอ่ะ จะส่งผลมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกทั้งยังทำให้การสร้างโล่และ การ heal จากคุณเมื่อใช้กับคุณ กับคนอื่นนะฝ่ายเดียวกันจะส่งผลให้เขามีเกราะเพิ่มขึ้นด้วยนะแล้วมีตามเวทครึ่งหนึ่งจากผลนี้นะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะ ใส่ เอ ดี ซี อย่างเงี้ยอ่าหรือใช้กับมอร์กาน่าก็ได้นะ sup heal นะ sup heal sup โล่นะ ก็อันนี้คือลด cooldown ของเวสซัมมอนเนอร์เช่น อ่าโกดนะ อีกเอ้ยไม่ใช่อีกไนท์เอ้ยอีกไนท์มีผลด้วยมั้งแล้วก็เอ็กซออย่างนี้อ่า teleport อ่าจะลด cooldown flash อย่างเงี้ยจะลด cooldown ลงก็คือเอามาใช้อะที่คือเราเล่น sup แท้ๆเลยนะเราไม่ใช่แบบ ไปเล่น sup แบบ sup เอ่อ burst เลือดเขาแล้วก็รอลาดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะเราคือ sup แท้ๆเลยอะ sup ล้วนๆนะ ก็อันนี้เอาไว้เผื่อรับตีนนะเผื่อรับตีน ก็ต่อไปนะครับผมเป็น sup magic นะ sup สายเวท sup สายเวทเนี่ยก็คือใช้อันเดิมครับแต่เพิ่มพลังเวทมาแล้วก็ แชมเปี้ยนที่ได้ฆ่าไปนะ ก็ใช้ดีหรือเปล่าผมว่าอันนี้ดีกว่านะผมขอเปลี่ยนหน่อย นะตอนตั้งผมไม่ได้ตรวจสอบให้ดีนะ ก็ใช้มาตั้งนานเหมือนกัน <laughs> ก็อันนี้ อันนี้ก็คือแบ่งครึ่งนะครับสองกับสามนะครับผม แล้วก็ใช้เป็น Thunderlord นะเอาไว้ burst เอาไว้ burst เลือดอีกฝ่ายนะเพราะตัว magic เป็นตัวใช้ skill อยู่แล้วนะ ก็ อันนี้คือหมดแล้วนะครับตั้งแต่ top jungle นะครับ mid เอ ดี ซี sup อ่ะแต่เหลือยี่สิบคือ Assassin ครับผม Assassin เนี่ยเป็นอันที่ผมจัดขึ้นมาเองนะ เป็นเผื่อมีใครที่ชอบเล่นแบบสายลอบสังหารนะ <coughs> เช่นชาโค อ่าเลนก้า อย่างนี้ อ่าพวกตัวหลอยหลังอะไรอย่างเงี้ยแอบคือแบบหาตัวหลงแล้วเราค่อยฆ่ามันคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเน้นตีเร็ว เพื่อที่จะทำ damage แรงขึ้นนะ อันนี้คือเน้นไปทาง damage นะ แล้วก็อันนี้คือโจมตีแรงขึ้นนะครับผม อันนี้ดูดเลือดนะ เอาไว้เผื่อเผื่อแบบ สูสีสู้สูสี อันนี้ก็คือตามจำนวนที่เรา kill นะฮะ เราก็ต้องลอบสังหารเยอะๆนะ แล้วก็ อันนี้ก็คือเนี่ย สมมุติเราเห็นเนี่ยอยู่เขาอยู่เลนบนป้อมแรกเขาแตกแต่เขาอยู่ตรงป้อมสองเราก็วิ่งอ้อมไปตรงพุ่มหญ้าตรงนั้น ตรงตรงระหว่างป้อมหนึ่งกับป้อมสองครับ แล้วก็รอเขาเดินไปจนถึง creep ป้อมหนึ่งนะรอนะ ถ้าหากว่าไม่มาเราก็ค่อยหาเขาอีกทีน่าจะเดินกลับเข้าป่านะ ถ้าเราเจอปุ๊บเนี่ย อันนี้คือทำให้เราวิ่งเร็วเพื่อที่จะไปเตรียมลอบสังหารนะ แต่เมื่อลอบสังหารอันนี้จะไม่มีผลนะ อันนี้ก็คือสร้างความเสียหายเมื่อมีไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆก็คือ assassin ของแท้ครับ คือ solo queue นะ อันนี้ก็คือเมื่อทำให้เขาเนี่ยลดเหลือน้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ยังไงเราก็ทำความเสียหายเพิ่มขึ้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่มมาตั้งเยอะ อันนี้ก็คือเวลาเรา kill ได้สมมุติเราไปจะไป solo queue เขาอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเขามา gank เงี้ย สมมุติว่าเรา kill ได้ปุ๊บ อ่ะเลือดเราเด้ง เราอาจจะได้ kill อีกตัวที่มาใหม่ก็ได้ แต่ก็ต้องดูนะตัวมาใหม่ไม่ใช่แบบตัวแท้งถึกมาเลยเราก็ต้องหนีนะอย่างนั้นอ่ะอย่าไปสู้นะ อันนี้ก็เจาะเกราะนะครับผมก็คือ assassin ของแท้ครับผมจำมา assassin ของแท้นะเจาะเกราะด้วยนะ อันนี้ก็คือเมื่อสร้างความเสียหายนะอ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุดของเขานะ ก็ทำให้เราเดินเร็วขึ้นเผื่อเขาหนี อ่า เป็นที่เข้าใจกันใช่ไหมแล้วต้านผล slow ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็นเวลาสามวิ cooldown แค่สิบวินาทีเอง นะ ก็อย่างเช่นเราหนีไปปุ๊บเขาใส่ exhaust เราอย่างเงี้ย เราก็จะหนีได้ไวขึ้น เอ้ย เราก็จะวิ่งตามได้ไวขึ้นแต่ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็ อันนี้ก็ คืออันนี้ผมจัดไว้นะครับผม ยี่สิบ หน้านะ ก็ใครชอบอันไหนก็ลองเอาไปจัดดูได้นะครับผม อันนี้เป็นสไตล์ของผมเองนะครับ สไตล์ของริวจินะฮะ อาร์ เค เค Channel ก็ลองเอาไปจัดกันดูครับ ก็ผมมาบอกแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรให้ดู หรือลองเล่นตัวไหนสายไหนอะไรอย่างนี้ ถ้าหากว่าตัวนั้นผมเล่นเป็นนะ ผมก็จะเล่นให้ดู นะครับ ก็เมนไว้ใต้วิดีโอได้เลย แล้วก็ เผื่อมีใครอยากให้ลองจัดแบบไหนนะครับ ก็บอกผมได้เดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปใน inbox นะฮะทักทักมาใน inbox ของเพจได้เลยนะครับ เพจเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ